ไม้ละเจ็ดกำไรต่อไม้ก็คือสองบาท แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากจะขายไม้ใหญ่ขึ้นก็คือราคาไม้ละสิบบาท ต้นทุนก็ต้องซื้อใหญ่ขึ้นก็คือต้นทุนไม้ละหกกำไรต่อไม้ก็คือสี่บาทนะคะนี่คือหมูย่างเกาหลีชาชูดังมีสองไซส์นะคะต้นทุนสี่กับต้นทุนหกไปขายเจ็ดกับขายสิบนะคะอ่าแล้วแต่ลูกค้าจะขาย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหมูย่างเบจิคันจิหมูย่างเบจิคันจินี่เป็นไซส์เดียวราคาเดียวเสียบด้วยไม้ธงนะคะ แล้วก็ ต้นทุนเดียวก็คือเจ็ดบาท คุณไปขายสิบบาทกำไรต่อไม้ก็คือสามบาทนะคะแล้วก็นอกเหนือจากกำไรจากข้าวเหนียวแล้ว ในส่วนของอีกกำไรอีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากข้าวเหนียว
นอกจากหมูข้าวเหนียว
อ่า มาจาก ข้าวเหนียวส่วนหนึ่งก็คือข้าวเหนียวเนี่ยของเราเน้นใช้ข้าวเหนียวอย่างดีอย่างแพงเลยนะคะ แล้วก็ สัดส่วนของข้าวเหนียวเนี่ยพูดง่ายๆว่ากำไรมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าหนึ่งในส่วนของกำไรข้าวเหนียวเนี่ยถังหนึ่งถังหนึ่งสิบห้ากิโลนะคะ เซตว่าถังละห้าร้อยบาท เราไปนึ่งถังได้